ริ่มต้นกันด้วยในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ได้จัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อมอบให้แก่หน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดเชิญไปประดิษฐานให้ประชาชนได้เคารพสักการะค่ะ นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อมอบให้แก่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สองร้อยสิบห้า แห่ง เพื่อเชิญไปประดิษฐานที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานราชการ
ทั้งนี้สืบเนื่องจากกระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติอันประกอบด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จึงได้จัดทำโครงการจัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน หนึ่งแสน แผ่นมอบให้กับทุกจังหวัดเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานที่สถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ